สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็ คลิปนี้มารีวิว คอมพิวเตอร์ที่ผมใช้งานอยู่ ก็เป็นคอมใช้งานบ้านๆนะครับ เป็นคอมรุ่นเก่า ก็ค่อนข้างที่จะเก่าเลยทีเดียวนะฮะ เพราะว่าด้วยงบประมาณที่จำกัดก็เลยไปซื้อ บอร์ด มือสองนะฮะ ซี พี ยู มือสองแล้วอุปกรณ์ต่างๆ โดยส่วนใหญ่ก็เป็นมือสองนะครับ มาประกอบ เป็นคอมพิวเตอร์ไว้ใช้งานนะฮะ ก็บอร์ดเมนบอร์ดตัวนี้ก็เป็นเมนบอร์ดตัวที่ผมเคย เคยลงคลิป ทดสอบให้ เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะ บางท่านก็น่าจะได้ดูคลิปแล้วแหละ นะครับ ตอนนี้ก็ นำมาประกอบลงเคสเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ก็เป็นเมนบอร์ด ยี่ห้อ Gigabyte นะครับ รุ่น แซด แปดสิบเจ็ด เอ็กซ์ ยู ดี สาม เอช นะฮะ ก็เป็นเมนบอร์ดซ็อกเก็ต อ่าหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์นะครับ ก็ อายุก็น่าจะร่วม อ่า น่าจะร่วมเกือบสิบปีแล้วนะฮะ ตั้งแต่ออกมานะครับ เพราะว่าตอนนี้มีรุ่นใหม่ ออกมาอีก ตอนนี้รุ่นใหม่ออกมาถึง Gen สิบ แล้วนะฮะ Gen สิบ หรือ Gen สิบเอ็ด แล้ว นะครับ แต่ว่า อ่า รุ่นเนี้ยนะฮะ ซ็อกเก็ต หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ เป็น Gen สี่ นะครับ ก็อายุก็ค่อนข้างนาน แต่ว่า ยังเป็น บอร์ดและ ซี พี ยู ที่ยังพอใช้งานได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็ ใช้งานทั่วๆไปถือว่า ความเร็วในการใช้งานเนี่ยเกินพอนะฮะเกินพอเลยทีเดียวนะครับ การนี้ทีนี้มาดูรายละเอียดกันที่ที่ผมประกอบ นะฮะอาจจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่จะประกอบได้นะครับประกอบ คอม ถูกๆไว้ใช้งานนะฮะ มาดูตัวเคสกันก่อนนะครับ ตัวเคสนี่เป็นเป็นเคสบ้านๆเลยนะฮะเป็นเคสบ้านๆทั่วไปเลยนะครับก็ เคสตัวนี้ ผมซื้อเมื่อ สิบกว่าปีที่แล้วนะครับก็ใช้เรื่อยมาไม่ไม่เปลี่ยนนะจริงๆแล้วเคสผมมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเพราะว่า จริงๆแล้วผมรับซ่อมเกี่ยวกับพวกคอมพิวเตอร์ด้วยนะฮะก็จะมีคอมพิวเตอร์วางอยู่เยอะแยะมากมายเคสสวยๆวันนี้ก็มีนะฮะแต่ผม ผมชอบอะไรที่เดิมๆนะครับไม่ชอบเปลี่ยนก็ตัวนี้เคสตัวนี้ก็ อายุประมาณสิบกว่าปีนะฮะต้องบอกว่าสิบกว่าปีนะครับ เคสตัวนี้ใช้ประกอบมาตั้งแต่สมัย Pentium โฟร์ นะฮะ Intel Pentium โฟร์ Socket สี่เจ็ดแปด นะครับผมก็เปลี่ยนมาเรื่อยนะฮะโดยใช้เคสตัวเดิมก็เปลี่ยนบอร์ดเปลี่ยน ซี พี ยู มาเรื่อย นะครับแต่เคสก็ยังเป็นตัวเดิมนะฮะ เคสบ้านๆหน้าตาบ้านๆนะครับ ส่วนในส่วนของ อ่า ในส่วนของที่ใส่ฮาร์ดดิสก์เนี่ยนะฮะเดิมๆของมันเนี่ยนะครับไอช่องเนี่ยมันจะหันออกมาทางด้านในนี้นะครับเวลาเราเสียบสายเนี่ยเราจะต้องมาเสียบ สายฮาร์ดดิสก์เสียบสายอ่า power supply เข้ากับฮาร์ดดิสก์มันจะอยู่ช่วงนี้นะครับแต่ทีนี้ อ่าผมมองว่า ถ้ามันหันมาทางด้านในเนี่ยนะครับพวกสายว่าแรงต่างที่มันเสียบ นะครับมันก็จะดูรุงรังนะฮะผมก็ทำการ modify นะครับของมันจะใช้ rivet นะฮะยึดเอาไว้ ประมาณนี้ นะครับ ผมก็ รื้อออกนะฮะรื้อออกแล้วก็ยิง rivet ยึดใหม่เพื่อที่จะกลับไอตัว ที่ใส่ฮาร์ดดิสก์มันมาอยู่ทางด้านนี้นะครับ อ่าทีนี้พอเราใส่ฮาร์ดดิสก์แล้วเนี่ยตัวสายไฟ ต่างๆนะฮะผมหันไปทางด้านด้านหลังนู้นนะครับ มันก็จะดูไม่รกนะฮะ อ่าประมาณนั้นอันนี้คือคือ modify ในส่วนนี้นะครับสามารถทำได้ทุกเคสนะฮะเคสบ้านๆแต่ว่าต้องใช้ ต้องมีฝีมือด้านช่างหน่อยนึงนะครับในการรื้อในการประกอบหน่อยนึงนะครับ ในส่วน ของตัว อ่าเมนบอร์ดก็ไม่มีอะไรนะฮะพยายามเอาสายไฟนะครับ สายไฟต่างๆเนี่ย อ่า ลอดมาทางด้านด้านด้านหลังด้านหลังบอร์ดด้านนี้นะฮะ ก็พยายามทำยังไงก็ได้นะครับเพราะว่าไอตัวเคสบ้านๆเนี่ย มันไม่มีที่ให้ เราหลบสายไฟนะฮะก็ต้อง modify เองผมก็จัดการลอดรูนี้เลยนะครับ แล้วก็ลอดออกตรงนี้ตรงนี้ต้องเจียออกหน่อยหนึ่ง นะฮะเพราะว่ามันเป็นตัวคาน คาน เพื่อให้แข็งแรงนะฮะแต่ทีนี้เราเอาสายไฟลอดผ่านตรงนี้มาเนี่ยมันจะค้ำมันจะปิดฝาข้างไม่ได้ นะครับต้องเจียออก เพื่อให้สาย อ่า ไม่ติดเวลาเราปิดฝามันจะได้ไม่ค้ำนะฮะก็ หาวิธีการเพื่อที่จะเก็บลงมาอยู่ทางด้านนี้ทั้งหมดนะครับ ส่วนสาย สาย SATA สายฮาร์ดดิสก์นะฮะมันก็ จะลกๆยัดไป ด้านล่างนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาปิดฝาเนี่ยมันจะมองไม่เห็น นะฮะ นะครับก็การเก็บสายก็ประมาณนี้นะครับไอ้สายที่ไม่ได้ใช้งานนะฮะ สายที่ไม่ได้ใช้งานผมจะยัด ยัดกลับมา ทางรูนี้นะฮะ แล้วก็มาลกๆอยู่ตรงนี้เพราะว่ามันมองไม่เห็นนะครับเวลาปิดฝา ตัวฝา ฝา ด้านข้างด้านเมนบอร์ดเนี่ยนะครับ ผมจะเจาะประมาณนี้เวลาเราปิดฝามันก็อยู่ประมาณนี้เลย ขออภัยนิดนึงนะฮะมือเดียว อ่าพอเราปิดฝาแล้วมันก็จะเห็นแค่นี้เองนะครับ ตัวนี้เจาะนะฮะเจาะ เอาแผ่นอะคริลิก นะครับมาติดเป็นฝาใส อ่า อ่าฮะประมาณนี้นะครับ ก็ใช้ รีเวทนะฮะตัวรีเวทยึด นะครับอะคริลิก ฝาใสอันนี้ก็ modify เอานะครับ นะฮะส่วน ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นสวิตช์พัดลมตัวนี้จะเป็นพัดลมรอบจัด อ่าเมื่อก่อนผม อ่ามันมีน็อตอะไรหลุดมา อ่าเมื่อก่อนเนี่ยนะครับผมใช้ อ่า เล่นเกมนะฮะเล่นเกมผมจะใส่การ์ดจอ นะครับทีนี้การ์ดจอมันก็ค่อนข้างที่จะร้อนนะฮะผมก็เลยติดตั้งพัดลมตัวนี้เข้าไปเป็นพัดลม high speed นะครับ ก็ถ้าใช้ไฟ สิบสอง โวลต์ มันก็จะดังมากเลยนะฮะ ก็เลยทำสวิตช์ตัวนี้ไว้นะครับ เอาไว้ ถ้าตอนผมใช้งานทั่วไปเนี่ยไม่ได้เล่นเกมผมก็จะสับสวิตช์ขึ้นไปนะครับมันจะเป็นไฟ ห้า โวลต์นะฮะไปเลี้ยงพัดลมพัดลมก็ เงียบนะครับแต่ตอนเล่นเกม การ์ดจอมี อุณหภูมิสูงๆนะฮะผมก็จะสับสวิตช์ลงจะเป็นไฟ สิบสอง โวลต์นะครับวิ่งเข้าไปที่พัดลม พัดลมก็จะทำงานรอบสูงนะฮะเพื่อเป่าให้การ์ดจอ ตัวการ์ดจอเย็นนะฮะ นะครับในส่วนของฮาร์ดดิสก์ นะฮะฮาร์ดดิสก์มีทั้งหมด จริงๆมันมีสี่ลูกนะผมถอดออกไป ถอดออกไปลูกหนึ่งนะครับเพราะว่ามันก็เยอะเกิน นะฮะก็จะมีห้าร้อยจิก ดับเบิลยู ดี Blue นะฮะ ยี่ห้อ Seagate นะครับห้าร้อยจิกแล้วก็ ดับเบิลยู ดี สีเขียวอยู่ข้างในนี้นะฮะ ลูกนี้สองเทราไบต์นะครับ แล้วก็ในส่วนของ อ่า ลูกที่ลง Windows นะครับก็จะเป็น อ่า เอส เอส ดี นะฮะแบบ เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี นะครับแต่ว่าบอร์ดตัวเนี้ย มันไม่มี มันไม่มีสล็อต เอ็ม ดอท ทู นะครับเพราะว่ามันเป็นบอร์ดรุ่นเก่า แต่ทีนี้ผมอยากจะใช้งานเพราะว่า อ่า เอส เอส ดี แบบ เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี มันมีความเร็วค่อนข้างสูงนะครับ ก็ ผมก็ไปหาข้อมูลมา ใน YouTube นะฮะมันก็มีวิธีที่นำมาใช้กับบอร์ดรุ่นเก่าๆได้โดยการใช้ ตัวการ์ดแปลงนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะถอดมาให้ดูนะฮะ ก็คือตัวนี้นะฮะการ์ดแปลงเสียบบนสล็อต พี ซี ไอ Express นะฮะหรือว่าสล็อตการ์ดจอ นะครับ ตัวการ์ดแปลงตัวนี้สั่งจาก Lazada นะฮะมีเยอะแยะเลยนะครับ ก็การ์ดแปลงตัวนี้นะฮะ เมื่อกี้ว่าน็อตอะไรมันหลุดออกมาอ๋อเป็นน็อต เป็นน็อตตัวขัน ไอตัว เอ็น วี เอ็ม อี ตัวนี้นะฮะแหมหลุดได้ยังไงก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องขันเข้าไปคืนนะครับ อ่าตัวนี้นะฮะจะเป็นตัว เอส เอส ดี นะฮะเป็นแบบสล็อต เอ็ม ดอท ทู นะฮะ เอ็น วี เอ็ม อี นะครับมันจะมีสองอย่างนะฮะ ตัว เอส เอส ดี ก็จะมีแบบ เอ็ม ทู SATA นะครับก็เป็น เหมือนเหมือนกันเลยนะฮะเหมือนกันเลยแต่ว่า เอ็ม ทู SATA เนี่ยนะครับมันจะมี ความสามารถในการรับในการอ่านเขียนแค่เต็มที่แค่หกร้อยเมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ แต่ว่า เอ ส ดี เอ็น วี เอ็ม อี จะมีความสามารถในการอ่านเขียน ได้อยู่ที่ สามพัน เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ ก็ ความสามารถในการอ่านและเขียนข้อมูลขึ้นอยู่กับตัวมันด้วยนะครับตัวที่ผมใช้อยู่เนี่ยที่ผมซื้อมาใช้ตัวนี้เป็นมือสองนะฮะซื้อมา อันนี้เป็นความจุสองร้อยห้าสิบหกจิกนะครับ สองร้อยห้าสิบจิกนะฮะ ก็มีความสามารถในการ อ่านอยู่ที่ สามพัน เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ เขียนอยู่ที่ประมาณพันนะฮะ ก็ซื้อมา หนึ่งพัน บาทตัวนี้ นะครับ ส่วนการ์ดแปลงนี่อยู่ร้อยกว่าบาทร้อยกว่าหรือสองร้อยกว่าจำไม่ได้แล้ว นะครับ ก็ ตอนเราใช้งานเราก็เสียบลงไปบนสล็อต ตัว พี ซี ไอ Express ได้เลยนะฮะ นะครับ ก็ เสียบบนไปสล็อตการ์ดจอนั่นแหละ เดี๋ยวผมค่อยเสียบนะ เพราะว่าผมเดี๋ยวผมจะต้องใส่น็อตลงไปน็อตมันหลุด นะครับ เราจะต้องใช้สล็อต พี ซี ไอ Express สล็อตการ์ดจอเนี่ยหนึ่งช่องนะฮะ ถ้าเมนบอร์ด เมนบอร์ดรุ่นไหนที่มันมีสล็อตการ์ดจอช่องเดียวก็ลำบากหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าท่านเสียบ ตัวนี้แล้ว ก็จะไม่สามารถเสียบ การ์ดจอได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นบอร์ด รุ่นที่มันมีสองสล็อตการ์ดจอเนี่ยนะฮะ ก็เสียบการ์ดจอได้สล็อตหนึ่งอีกสล็อตหนึ่งเสียบตัว อ่า เอ็น วี เอ็ม อี นะฮะ เสียบตัว การ์ดแปลง ตัว เอ็น วี เอ็ม อี ตัวนี้นะครับ อ่า มัน มันเร็วนะฮะ เมื่อเราใช้ตัว เอส ดี เอ็น วี เอ็ม อี นี่มันค่อนข้างที่จะเร็วมากนะฮะ ในการ boot Windows หรือว่าในการ เปิดโปรแกรมต่างๆนะครับ ค่อนข้างที่จะเร็วมากนะฮะ เร็วกว่า พวก เอส เอส ดี นะฮะ เอส เอส ดี มัน อ่านข้อมูลได้เต็มที่ หกร้อย เมกะไบต์ต่อวินาที เพราะว่ามันสุดของมันแค่นั้นนะครับ ก็ลองดูเผื่อ ท่านใด อยากจะทดลองนะฮะ ผมมีคลิปนะ เคยทำคลิปเอาไว้ ในการติดตั้ง เอส ดี เอ็น วี เอ็ม อี เคยมีคลิปก่อนหน้าแล้วนะฮะ ท่านใดสนใจลองย้อนย้อนไปดูนะครับ ก็มันจะต้องมีการ modify ตัว BIOS ของเมนบอร์ดด้วยนะฮะ ต้องเอาไฟล์ BIOS มาแก้ไขเพื่อยัด driver เอ็น วี เอ็ม อี เข้าไปนะครับ ถึง เราจะใช้ตัว เอ ส ดี เอ็น วี เอ็ม อี ในการ boot Windows ได้ เพราะไม่อย่างนั้น BIOS มันจะมองไม่เห็นนะครับว่าต้อง modify หน่อยนึง แต่ว่า ถ้าท่าน ทำแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนบนเมนบอร์ดรุ่นเก่านะครับ เพราะว่าเมนบอร์ดพวกนี้นะฮะไม่มีสล็อตให้เสียบก็ต้องโมกันนะครับ ตัวแรมนะฮะแรมก็ผมใช้อยู่แปดจิกเท่านั้นเองนะครับ ก็เป็น เสียบสองสล็อตนะฮะสล็อตละสี่จิก เป็นแรม Kingston bus แปดร้อยกับอีกอีกอันหนึ่ง ยี่ห้ออะไร มองไม่เห็นแล้วนะฮะ bus แปดร้อยเช่นกันนะครับ อ่า ซี พี ยู เป็น Xeon นะฮะ Xeon อี สาม หนึ่งสองสองห้า นะฮะ วี สาม ก็เป็น ซี พี ยู อ่าจริงๆ ซี พี ยู Xeon ก็บอกว่าเป็น ซี พี ยู เอาไว้ทำงานนะฮะ เพราะว่า ซี พี ยู มีความเสถียร ค่อนข้างสูงนะครับ ก็ จริงๆแล้วความ ตั้งใจของผมก็อยากใช้ ซี พี ยู พวกนี้อยู่แล้ว เพราะว่า อ่า ผมไม่ได้เอาไว้ เล่นเกมนะฮะ เพราะว่าจะเห็นว่า พอคอมผมไม่ได้ใส่การ์ดจอนะครับ เพราะผมไม่ได้เล่นเกม ก็เลยไม่ใส่การ์ดจอ ใช้ตัวการ์ดจอ on ซี พี ยู นะฮะ เป็น Intel เอช ดี นะฮะ Intel เอช ดี Graphics พี สี่หกศูนย์ศูนย์ นะฮะ เพราะว่าการ์ดจอ on ซี พี ยู ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะใช้งานได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ก็เมื่อเทียบ กับ การ์ดจอของค่าย NVIDIA แล้วก็ประมาณ ตัว จี ที หกสามศูนย์ นะฮะ อาจจะแรงกว่า แรงกว่านิดนึงด้วยนะฮะ จากที่ผมลองทดสอบนะครับ ก็ เลยไม่ใส่การ์ดจอ เพราะว่าผมเน้นประหยัดไฟด้วย นะครับ เอาไว้ ส่วนหนึ่งหลักๆเลยผมเอาไว้แปลงไฟล์วิดีโอตัดต่อวิดีโอลง ใน YouTube นี่แหละนะฮะ ตัดต่อวิดีโอ Full เอช ดี นะครับ อ่ะ ก็ ประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะ พวกสายไฟต่างๆนะฮะ ก็ตาม ที่บอกไปนะฮะ ก็พยายามเก็บ ให้มันโล่งมากที่สุดประมาณนี้นะครับ ก็ค่อนข้างยากนะฮะ ในการเก็บสายเคส เคสทั่วๆไปนะฮะ ผมก็ทำได้อยู่เท่านี้นะครับ ก็ ส่วนหนึ่งก็พอใจแล้วนะฮะสำหรับคอมบ้านๆนะฮะ เอาไว้เล่น เอาไว้ดู YouTube เล่น Facebook ดูเว็บนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ ความเร็วในการใช้งานนี่เกินพอเลยทีเดียวนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผม จะลอง เปิดให้ดูเพราะว่าผมติดตั้งไฟ แอล อี ดี ด้วยนะฮะ แต่ตอนนี้จะมองไม่เห็นเพราะยังไม่ได้เปิดนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดให้เพื่อนๆได้ดูหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวใส่ฝาเคสเข้าไปแล้วจะลองเปิดให้ดูนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวคอมกันนิดนึงนะฮะ กดสวิตช์ on เครื่องนะครับ ก็ตัว เอส เอส ดี NVMe เนี่ยบูตเครื่องก็ ค่อนข้างเร็วนะฮะ จริงๆแล้วมันเร็วกว่านี้นะ แต่ว่าไดซีของผมข้อมูลเยอะนะครับ ก็ อาจจะช้านิดนึงนะฮะ แต่ว่าก็ไม่นานนะ ไม่กี่วิก็เสร็จแล้วนะครับ ตัวที่เป็น เอส เอส ดี เนี่ยพอมันบูตเสร็จแล้วเราไม่ต้องรอให้มันรันโปรแกรมเสร็จนะฮะ เราสามารถเปิด โปรแกรมต่างๆได้เลยนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างเร็วนะฮะ เห็นไหมฮะ โปรแกรม พวกนี้ยังรันไม่เสร็จเลย แต่ว่าสามารถที่จะเปิด อ่า เปิดนู่นนี่นั่นได้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียด เมนบอร์ดกันหน่อยหนึ่งนะฮะ นะครับ ลองดูรายละเอียดด้วย ซี พี ยู Z นะฮะ หรือว่า ซี พี ยู C นะฮะ แต่ว่า ผมคนโบราณยังอ่านว่า Z อยู่นะครับ ก็ ซี พี ยู Z นะฮะ อันนี้เป็นรายละเอียดของตัว ซี พี ยู นะครับ Intel Xeon อี สาม หนึ่งสองสองห้า วี สาม นะฮะ Socket หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ นะฮะ ค่อนข้างเก่าเลยทีเดียวนะครับ ก็ ความเร็วของ ซี พี ยู อยู่ที่ สามจุดสอง จิกนะฮะ ความเร็วพื้นฐานนะครับ ตัวนี้ Turbo Boost ขึ้นไปได้ที่ สามจุดหก นะครับ สามจุดหก จิกะเฮิรตซ์ นะฮะ หรือ สามพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับ ตัวเมนบอร์ด นะฮะ แซด แปด เจ็ด เอ็กซ์ ยู ดี สาม เอช นะฮะ มี ซี เอฟ ด้วย นะครับ Memory ก็ ติดตั้งไว้ สอง สล็อต สล็อตละ สี่ จิกก็ แปด จิกนะฮะ ความเร็ว ของแรมผมตั้งไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ จริงๆมันวิ่งได้ที่ สองพัน นะฮะ แต่สเปคมันอยู่ที่ แปดร้อย นะครับ แต่ผมตั้งให้วิ่งที่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะฮะ ตัวสเปคของ จี พี ยู on on ซี พี ยู เนี่ยนะครับ Intel เอช ดี Graphics พี สี่หกศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็ สเปคมันเทียบกับ การ์ดจอตัว จี ที หกสามศูนย์ นะฮะ พอๆกัน ตัวนี้จะแรงกว่านิดๆนะครับ ถ้า ปรับ ความถี่แรมขึ้นไปสูงๆนะฮะ ตัวแบนด์วิดต์ก็จะสูงขึ้นไปอีกนะครับ ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมทดสอบตัว เอส เอส ดี เอ็น วี เอ็ม อี ให้ดูหน่อยหนึ่งนะฮะ ตัวนี้นะฮะเป็น เอส เอส ดี นะครับ ความจุ สองร้อยห้าสิบหก จิกนะฮะ ทำงานบน พี ซี ไอ Express สามจุดศูนย์ เอ็กซ์ สี่ นะครับ ก็ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ น่าจะ สามพันหกร้อย เนาะนะครับ อ่านเขียนได้ความเร็วสูงสุดของมันน่าจะ สามพันหกร้อย นะถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ ส่วนพวกนี้เป็นฮาร์ดดิสก์ นะครับฮาร์ดดิสก์ พวกนี้ มันติด ซี ห้า ซี หก มา โอ้หลายปีแล้วนะฮะผมไปอ่านข้อมูลเขาบอกว่าถ้าติด ซี ห้า เนี่ยให้รีบเปลี่ยนนะครับ มันจะเสีย แต่นี่ผมใช้มาหลายปีแล้วนะฮะ มันก็ติดเหลืองอยู่อย่างนี้แหละนะครับ ทุกลูกเลยนะฮะ ติดเหลืองหมดนะครับ ซี ห้า ซี หก แต่ว่าพวกนี้ใช้มา ประมาณ สี่ห้า ปีแล้วมันเป็นอย่างนี้มานานนะมันก็ยังไม่เสียนะ ก็ยังใช้ได้ปกติ นะครับ ตอนแรกผมไม่อ่านข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก็ ก็หวั่นๆเหมือนกันกลัว ข้อมูลมันจะ หายนะฮะ เพราะว่าถ้าฮาร์ดดิสก์มันพังข้อมูลมันหายนะครับ ผมก็มี backup ข้อมูลสำคัญสำคัญไว้บางส่วนบนไว้บน external hard disk นะฮะ แต่ว่าพวกนี้ก็ใช้มานานแล้วมันก็ยังไม่เสียสักทีนะครับ ก็ประมาณสักห้าปี ได้แล้วนะฮะ ก็เลยไม่รู้ว่าเออจริงๆแล้วถ้ามันติด ซี ห้า เนี่ย นะครับ มันมันจะเสียหรือเปล่า เพราะว่าข้อมูลตามข้อมูลน่ะข้อมูลที่เขาเล่ามาที่เขาบอกมานะฮะ บางทีเราก็ ไม่รู้ว่าใครก็บอกมา เขาบอกมาเขาบอกมาเราก็เชื่อตามเขาว่ามันจะเสีย นะครับ มันใกล้จะเสียแล้วอีกใช้อีกไม่นานก็จะเสียแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะก็ว่ากันไปนะฮะ อ่าตัวนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะ test ความเร็วให้ดูหน่อยหนึ่งนะครับ ใช้โปรแกรม test โปรแกรม test ตัวตัวนี้แล้วกัน อ่าจะ test อ่านเขียนนะฮะ ให้เพื่อนๆดูว่า ความเร็วมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ กด test ไปแล้วนะฮะ นะครับ ตอนนี้ ความเร็วที่ test ได้นะฮะ อยู่ที่ สองพัน เก้าร้อยสี่สิบสาม เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ ส่วน ความเร็วในการเขียนเดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ นะครับ ความเร็วในการเขียนอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม เมกะไบต์ต่อวินาที จริงๆมันเร็วกว่านี้นะ นะครับ test test อ่านได้ถึง สามพัน กว่าๆนะฮะ แต่ว่าตอนนี้มันมีโปรแกรมบันทึก บันทึก หน้าจอนะฮะ บันทึกวิดีโอหน้าจอกำลังทำงานอยู่นะครับ ก็คือกำลังบันทึกข้อมูลลงฮาร์ดดิสก์ ลง เอส เอส ดี อยู่นะครับ ความเร็วก็เลยตกไปนะฮะ ก็คือประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเรา test พวก ฮาร์ดดิสก์ อ่ะเดี๋ยวลอง test ให้ดูหน่อยอ่ะเป็น เป็นลูกไหนดี อ่าเป็นไดดีนี่แหละนะฮะอ่ะ ผมจะลอง test ให้หน่อย อันนี้เป็นฮาร์ดดิสก์ทั่วๆไปฮาร์ดดิสก์จานหมุนนะครับ ผมเอาไว้เก็บข้อมูล นะฮะ ดูความเร็วจะได้แค่ไหนนะครับ อันนี้ความเร็วในการอ่านนะฮะ ก็ test ก็ค่อนข้างอ่ะได้แล้วฮะหนึ่งร้อยสิบสามเมกะไบต์ต่อวินาทีนะฮะสำหรับฮาร์ดดิสก์ SATA สามนะฮะ SATA สามนะครับ ซึ่งมี อ่า มันมี bandwidth มี อ่านเขียนข้อมูลได้สูงสุดอยู่ที่ หกร้อย เมกะไบต์ต่อวินาทีนะฮะ แต่ว่าสำหรับฮาร์ดดิสก์มันได้เท่านี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น เอส เอส ดี มันก็อาจจะได้ประมาณสักถ้า เอส เอส ดี นั่นๆหน่อยอาจจะได้อยู่ประมาณ ห้าร้อย นะฮะ ห้าร้อย กว่าๆนะครับ อันนี้อ่านเขียนอยู่ได้ร้อยกว่าๆเองสำหรับ ฮาร์ดดิสก์นะฮะ แล้วท่านเอาฮาร์ดดิสก์พวกนี้ไปติดตั้ง Windows นะครับ ถ้าบูต Windows ผมบอกได้เลยว่ารอเป็นนาทีกว่า ตัว Windows จะสามารถใช้งานได้นะฮะ ต้องรอมันอ่านข้อมูลต่างๆขึ้นมาก่อนนะครับ รอนานเนเลยนะฮะ แต่ตัวเนี้ย อย่างผมเปิด ตัวโปรแกรม Sony Vegas นะฮะ สมัยสมัยก่อนเนี่ยผมใช้ฮาร์ดดิสก์เนี่ยเปิดตัวเนี้ยนะฮะใช้เวลาประมาณเกือบครึ่งนาทีเลยทีเดียวนะฮะถึงโปรแกรมจะ run ขึ้นมาได้เนี่ยอันนี้ผมเปิดขึ้นมาพร้อมใช้งานแล้วเห็นไหมครับ อ่าอย่างตัว Photoshop นะเปิด Photoshop นะฮะ เห็นไหมฮะใช้งานได้แล้วถ้าเป็นฮาร์ดดิสก์นี่รอประมาณครึ่งนาทีเลยนะฮะกว่ามันจะ ดึงข้อมูลเปิดโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้นมันมันค่อนข้างที่จะเร็วทุกอย่างนะฮะสำหรับ เอส เอส ดี นะครับ ก็ โอเคนะฮะ ประมาณนี้นะครับสเปคคอมบ้านๆ คอมบ้านๆสเปคเก่าๆนะครับที่ยังพอใช้งานได้ นะฮะเดี๋ยวไปดูไฟในเคสกัน นะครับ ครับเมื่อปิดฝาเคสนะฮะ เมื่อเราเปิดคอมก็จะประมาณนี้ครับก็จะมีไฟ สีน้ำเงินนะฮะเป็นหลอด แอล อี ดี ที่ผมใส่ไว้ เพื่อให้ในเคสมันมี อ่ามีไฟสว่างสว่างหน่อยหนึ่งนะฮะเราจะได้มองเห็นด้านในนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้คงจะต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ท่านใดดูแลได้ไอเดียก็ลอง นำไปปรับปรุงกันนะฮะสำหรับคอมพิวเตอร์ที่ท่านใช้งานอยู่เคสบ้านๆนะฮะก็สามารถ จัดสายให้มันดูโล่งๆได้นะครับ ก็คลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัย ทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ